พี่จูพี่จูขอซื้อหุ่นยนต์ เอ็ม จี สี่ร้อยหน่อย แต่ยังไม่จ่ายตังค์นะ ขอไว้ก่อน
เฮ้ย ได้ไง ซื้อของต้องจ่ายตังค์นี่
ลูกค้าเขาแบบยังไม่จ่าย เอาไปก่อนเดี๋ยวขายก่อน ขายได้มาเอาตังค์มาให้
เอ้าแล้วคุณเป็นใคร ซื้อของไม่จ่ายตังค์
ผมเจมส์เชิญชิมไงพี่
ไม่ได้ดิยังไงต้องจ่ายตังค์นะ ซื้อของต้องจ่ายตังค์ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนก่อนมานี่มานี่มานี่เลย ถ้าคุณอยากได้เครดิตกับเรานะครับ คุณมาสมัคร dealer กับเรา เรากำลังหารับสมัคร dealer อยู่ โดยที่มีเงื่อนไขว่าถ้าคุณซื้อขั้นต่ำหนึ่งแสนบาทใน dealer ขั้น Advance นอกจากนั้นนะคุณยังได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วคุณได้เครดิตอีก สามสิบ วัน สนใจไหม ถ้าสนใจนะ สมัครเลย คลิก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 
อุ๊ยดีขนาดนี้เป็น dealer ดีขนาดนี้ ซื้อแสนหนึ่งได้เครดิต สามสิบ วันแถมได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ้าถ้าซื้อ สองแสนล่ะกูได้ส่วนลดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมเครดิต สามสิบ วันไม่ต้องมีเงินก็ซื้อได้แล้วงั้นเอาไปหมดนี่เลยกัน เอาไปเลยนะ ไม่ต้องจ่ายตังค์เดี๋ยวกลับมาจ่าย ไป จบไหม โอเคครับ